อธิการบดีชงสปชหกข้อปฏิรูปการเมืองให้เลือกนายกโดยตรงสสห้ามนั่ง รัฐมนตรีประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย ยื่นสปชหกข้อเสนอปฏิรูปการเมืองแยกอำนาจบริหารนิติบัญญัติให้เลือกนายกโดยตรงเลือกสสเขตไม่สังกัดพรรค ห้ามทำงานบริหารปฏิรูปทั้งโครงสร้างอำนาจการเมืองการกระจายอำนาจการศึกษากระบวนการยุติธรรม ด้านคอร์รัปชันและวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนายประดิษฐ์วรรณรัตน์อธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้าในฐานะรักษาการ ประธานที่ประชุมอธิการบดี มหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย พร้อมสมาชิกเข้ายื่นข้อเสนอแนะจากคณะทำงานปฏิรูปด้านการเมืองทปอ ปทอที่มีนายสมคิดเลิศไพฑูรย์เป็นประธานที่ประชุม ต่อนายเทียนฉายกีรนันท์ประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติสปช เพื่อประกอบการพิจารณาต่อไปทั้งนี้ข้อเสนอแนะจากทปอแบ่งออกเป็นหกด้านได้แก่หนึ่งการปฏิรูปโครงสร้างอำนาจทางการเมืองโดยให้แยกอำนาจบริหารและอำนาจนิติบัญญัติออกจากกันโดยทั้งสองอำนาจต่างยึดโยงมาจากประชาชนคือให้มีการเลือกตั้งนายกโดยตรงจากประชาชนแบบเดียวกับผู้ว่ากทม หรือนายกอบจส่วนสสที่มีมาจากสองช่องทางคือเลือกตั้งระบบเขตผู้สมัครไม่ต้องสังกัดพรรคและเลือกตั้งมาจากแต่ละสาขาอาชีพและห้ามสสไปทำงานฝ่ายบริหาร รวมทั้งให้มีสภาพลเมืองไม่เกินเก้าร้อยคนมาจากประธานสภาเทศบาลเลือกกันเองอำเภอละหนึ่งคนเพื่อตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารและสะท้อนปัญหาการปฏิรูปพรรคการเมืองให้ไม่ถูกครอบงำจากกลุ่มทุนเป็นสถาบันการเมืองยั่งยืนมีสมาชิกกระจายอยู่ทุกภาคปฏิรูประบบผลตอบแทนไม่สมฐานะทั้งฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติจัดระบบสวัสดิการที่เหมาะสมกำหนดข้อห้ามต่างๆเพื่อป้องกันการทุจริตและผลประโยชน์ทับซ้อนปฏิรูปการกระจายอำนาจเพิ่มอำนาจสภาท้องถิ่นในการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจให้เป็นจริงมีกฎหมายลูกรองรับบทบัญญัติจากรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับท้องถิ่น กำหนดคุณสมบัติผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองท้องถิ่นด้วยกระบวนการทางการเมืองของพลเมืองเพื่อต้องการคนดีเข้ามาใช้อำนาจรัฐในโครงสร้างที่ดีเพิ่มองค์กรตรวจสอบคุณภาพบริการสาธารณะ เพื่อเสริมการทำหน้าที่การกำกับการควบคุมการทำงานของท้องถิ่นเพิ่มอำนาจในการจัดเก็บรายได้ให้อำนาจและบทบาทองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่จัดเก็บภาษีโดยตรงมากขึ้นปฏิรูปการศึกษามีเป้าหมายให้สามารถผลิตและพัฒนาบุคลากรที่มีคุณภาพและผลิตภาพสูงขึ้นโดยปฏิรูปครูผ่านกระบวนการคัดกรองตั้งแต่ครูขั้นพื้นฐานจนถึงระดับอุดมศึกษามีกลไกการผลิตและพัฒนาครูต่อเนื่องมีมาตรการจูงใจให้เข้าสู่สภาวิชาชีพครูจัดการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงลดความเหลื่อมล้ำปฏิรูปการบริหารจัดการกระจายอำนาจทางการศึกษาวางกลไกการจัดการบนฐานการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ที่ มีอำนาจทางการศึกษาวางกลไกการจัดการบนฐานการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องใช้เทคโนโลยีสารสนเทศการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมแก้ปัญหาและพัฒนาระบบยุติธรรมให้มีประสิทธิภาพพร้อมนำแนวคิดยุติธรรมทางเลือกมาช่วยเสริมการทำให้เกิดกระบวนการยุติธรรมแบบมีส่วนร่วมของชุมชนทำให้เกิดการคุ้มครองสิทธิที่ครอบคลุมทั้งต่อผู้เสียหายผู้ต้องหาจำเลยและผู้ต้องโทษเปิดให้ประชาชนตรวจสอบการทำงานของหน่วยงานด้านยุติธรรมปรับปรุงอัตราโทษให้เหมาะกับยุคสมัยปฏิรูปการต่อต้านคอร์รัปชันซึ่งกำหนดขอบเขตการศึกษาแค่สถาบันอุดมศึกษาพรรคการเมืององค์กรบริหารส่วนจังหวัดคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐโดยลดแรงจูงใจฝ่ายคอร์รัปชันลดการหวังผลจากการคอร์รัปชันที่เป็นเงินหรือสิทธิประโยชน์เป็นกอบเป็นกำและเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดแก่ผู้ที่เล็งว่าควรจะทุจริตหรือไม่โดยการเพิ่มความโปร่งใสตรวจสอบได้รวมทั้งเพิ่มความจริงจังแก่ผู้รับผิดชอบปฏิรูปด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพิ่มค่าใช้จ่ายและพัฒนารวมของประเทศเพิ่มสัดส่วนการลงทุนวิจัยภาคเอกชนจำเป็นต้องลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเช่นอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคห้องปฏิบัติการและศูนย์ความเป็นเลิศทางการวิจัยระดับชาติการจัดการทรัพย์สินทางปัญญา นั่นในเทียนฉายกล่าวว่าจะนำข้อมูลที่ได้นี้ไปสังเคราะห์ที่ใช้ประโยชน์ในการปฏิรูปต่อไปนอกจากนี้ในส่วนของข้อเสนอที่ปรากฏจากคณะกรรมาธิการชุดต่างๆที่ปรากฏเวลานี้เป็นเพียงแค่ข้อสรุปที่ได้จากในชั้นกรรมาธิการเท่านั้นยังต้องนำไปพิจารณาในที่ประชุมสปชและอาจมีความเห็นเพิ่มเติมต่อไปโดยจะเริ่มประชุมวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคมและพิจารณาขัดเกลาวันสุดท้ายเพื่อส่งให้